พรุ่งนี้1 กุมภาพันธ์ 65 อย่าลืมนะครับ ลงทะเบียนคนละครึ่งยืนยันนะครับยืนยันการใช้สิทธิ์ กดรับ 1,200 บาทนะครับคนละครึ่งเฟสที่ 4 สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ1 กุมภาพันธ์อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ กดรับเงิน 1,200 บาทนะครับคนละครึ่งเฟสที่ 4 โดย 1,200 บาท ท่านที่เคยลงทะเบียนมาแล้วจะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่1 กุมภาพันธ์ถึงวันที่30 เมษายน 65 นะครับ29 ล้านสิทธิ์นะครับ และสำหรับท่านที่ ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนนะครับก็ให้เริ่มลงทะเบียนในวันที่10 กุมภาพันธ์ นะครับแล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์ ในวันที่17 กุมภาพันธ์ถึง30 เมษายน 65 นะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องครับคนละครึ่ง ใช้จ่ายวันละ300 บาทโดยท่าน ออกเงิน150 บาท นะครับรัฐออกให้150 บาทรวมแล้ว300 บาทนะครับ ใช้สิทธิ์ ในวงเงิน 1,200 บาทนะครับ ใช้ได้จนถึงวันที่30 เมษายน 65 นะครับจึงแจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจขับเคลื่อนไปได้นะครับอย่าลืมนะครับ เตรียมตัวกดยืนยันสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 4 รับเงิน ช่วยจ่าย 1,200 บาทนะครับ1 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ หมอชาติก็มีเรื่องมาแจ้งให้กับพี่น้องอสสสมทราบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมแล้วกันนะครับพรุ่งนี้ครับ กดยืนยันรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 4นะครับแล้วฝากแชร์ต่อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ